สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับ เรามาตามสูตรของเลขเรียงมหัศจรรย์กันต่อนะครับ ก่อนจะไปชมสูตรก็ดูคำเตือนกันนะครับ คำเตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เป็นการคำนวณสถิติตัวเลขย้อนหลัง เพื่อเป็นแนวทางเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล เท่านั้นนะครับไม่สนับสนุนในการเล่นการพนันทุกชนิดนะครับ ดูไว้เพื่อเป็นความบันเทิงนะครับ จากสูตรของเลขเรียงมหัศจรรย์ครับ ตามที่แม่สูตรนะครับแม่สูตรของเราเดินมานะครับงวดนี้ถึงงวดที่ นะครับ99นะครับ งวดที่99นะครับ งวดที่แล้ว ตัวชนมาที่ เลข2นะครับ เดี๋ยวงวดนี้ นะครับเราก็ได้แม่สูตรมาครบนะครับแล้วตัวเด่นมาครบแล้วนะครับตัวเด่นมี9 6 7 8 3 4นะครับ ตัวเด่นของเรา ยกมาอยู่หน้ากระดาษ แบบฟอร์ม งวดนี้จะเป็นวันที่2นะครับขอไปเขียน จำผิดนะครับเป็นวันที่2 เดือน 5นะครับ คลิปนี้ก็จะมาจับคู่นะครับ จับคู่ชุดเต็มให้ก่อนนะครับจับคู่ชุดเต็มนะครับ ตรงนี้ จับคู่นะครับ จับคู่ก็จะเป็น เริ่มต้นที่9แล้วนะครับ9 6 9 7 9 8 9 3 9 4แล้วก็จะมี6 7 6 8 6 3 6 4 4แล้วก็มี78นะครับ78 73 74นะครับ แล้วก็มี83 84มี34นะครับ วนกันครบแล้วนะครับต่อไปก็จะวนรอบ ใหม่นะครับรอบตัวที่ ไม่มีในนี้นะครับก็จะเป็น90 91 92ก็จะเป็น95 60 61 62 65แล้วก็เป็น70 71 72 75แล้วก็เป็น80 81 82 85แล้วก็เป็น30 31 32 35แล้วก็เป็น40 41 42 45ครบ ได้ครบแล้วครับ มีกี่ชุด1 2 3 4 5แถวละ10 10 20 30 39ชุดนะครับ39ชุด <coughs> เป็นชุดเต็มของเรานะครับ เป็นชุด เต็มนะครับ ชุดเต็ม39ชุด นะครับ จากที่แล้วมานะครับ <coughs> ชุดเต็มเราก็เข้านะครับ ที่แล้วมานะครับชุดเต็มเราเข้าที่227ตรงๆนะครับ ตัวเด่นมาที่2นะครับเด่นรองนะครับ แล้วก็แต้มก็มาเข้าที่27นะครับ นี่เป็นงวดที่ผ่านมานะครับ ก็งวดนี้ <coughs> ก็ได้ชุดเต็มมาแล้วนะครับชุดเต็มนะครับ ชุดเต็มพอได้ชุดเต็มแล้วเราก็จะมา <coughs> ขอไปครับ <coughs> ชุดเต็มแล้วเราก็จะมา <coughs> ตัดด้วยแต้มนะครับ ก็จะตัดด้วยแต้มเหมือนเคย แต่ก่อนจะไปตัดด้วยแต้ม เรามาดูสูตรนี้กันก่อนนะครับสูตรนี้ สูตรเปรียบเทียบนะครับ สังเกตว่าจะเข้าเหมือนกันนะครับจะเข้ามาที่ ดูเลขที่ออกงวดที่แล้วก่อน งวดที่แล้วออก2 6 6 2 2 7แล้วก็8 5นะครับสังเกต เรามาสังเกตสูตรนี้กันก่อนนะครับสูตรนี้ แม่สูตรของเรานะครับไล่มา งวดที่แล้วก็มาที่8 ก็8 7งวดนี้ก็ตัวชนมันก็มี2 ก็ 2 7หลัก 10ปกติ ชื่อนี้จะเป็นชื่อของสูตรหลักหน่วยนะครับพอมาหลังๆออกหลักสิบเฉย เลิกมาหลักหน่วย มาหลังๆย้ายมาอยู่หลักสิบเฉยนะครับสามงวดติดนะครับ ย้ายมาอยู่หลักสิบ คอยดูว่าเราจะมา ให้มันเป็นยังไงเดี๋ยวค่อยทำคลิปต่อไป ค่อยทำให้ดูนะครับสูตรนี้ นะครับ ส่วน คลิปนี้ก็มาจับ คู่ชุดเต็มให้เรียบร้อยนะครับ คลิปต่อไปก็จะเป็นการ หาแต้มมาคัดด้วยแต้มนะครับคัดด้วยแต้มตรงนี้นะครับ ท่านไหนที่ยังไม่กดติดตามก็กดติดตามไว้นะครับ เพื่อช่วงอัปโหลดคลิปก็จะได้ เด้งขึ้นให้ท่านเห็นนะครับ คลิปนี้ ก็ มาจับคู่ให้ชมเพียงแค่นี้นะครับคลิปหน้าก็ ไว้เจอกันใหม่นะครับ กับการ ตัดด้วยแต้มนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ ช่วยกดติดตามให้กดไลค์กดแชร์ให้นะครับ ขอบคุณนะครับ ไว้เจอกัน คลิปหน้านะครับผม คลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ